สวัสดีค่ะ มาพบกับชิตาเพจค่ะ เพจแห่งการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานเสมอนะคะ เรามาล้อมรั้วหัวใจด้วยตัวของเราเองกันกับศาสตร์การพัฒนาตัวเองและแนวทางการคิดนะคะที่เราจะนำมาพัฒนาตัวเองในแต่ละวันที่นี้ค่ะ จับมาจากการใช้ชีวิตของนีเอง หรือว่าจากการฟัง YouTube หรือว่าฟังเรื่องราวต่างๆของผู้คนนะคะ แล้วมันสามารถอะค่ะนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นี่จะนำมาเล่าแล้วมาแชร์ให้ฟังนะคะเผื่ออย่างน้อยๆนะคะ จะเป็นประโยชน์กับใครสักคนหนึ่งและสามารถทำให้คนคนนั้นนะคะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนี่จะดีใจมากเลยค่ะสำหรับเรื่องราวของอาทิตย์นี้นะคะนี่ได้ความคิดอะค่ะได้แนวคิดนี้มาจากครูแป๋วนะคะครูแป๋วซึ่งเป็นครูค่ะที่สอนเกี่ยวกับหลักการคิดให้นีนะคะ ซึ่งจะว่าเป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตนีเลยก็ได้ เนื่องจากว่าตลอดเวลาที่นีไปศึกษาแล้วก็ไปเข้าคอร์สกับครูแป๋วนะคะทำให้นีอะค่ะสามารถที่จะพัฒนาตัวเองอะค่ะทีละก้าวทีละก้าวขึ้นมา จนเป็นนีในปัจจุบันนี้อะค่ะก็ยังไงก็ถือเป็นครูบาอาจารย์คนสำคัญเลยล่ะค่ะ และหลักคิดที่นีได้จากครูแป๋วนะคะ เรื่องที่นีจะเล่าให้ฟังก็คือว่า ครูแป๋วใช้หัวข้อว่าจงใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากจะใช้อะค่ะ ฟังดูเหมือนจะง่ายๆนะคะว่าการที่เราอะค่ะมีชีวิตที่เป็นปกติ แล้ววันหนึ่งอะค่ะเราจะต้องใช้ชีวิตให้เป็นอย่างที่เราอยากจะใช้อะคือแบบไหน ซึ่งบางครั้งหลายๆ ครั้งหลายๆเหตุผลนะคะที่มันมาดันความคิดนี้ของเรา มันจะมีเหตุผลอะไรบ้างหลายๆอย่างอะค่ะที่ครูแป๋วยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างและนี่คิดว่ามันน่าจะใช้เป็นประโยชน์สำหรับหลายๆ คนก็คือข้อที่หนึ่งค่ะ เมื่อคุณคิดว่าคุณไม่มีทางเลือก คือคุณเลือกแล้วที่จะไม่มีทางเลือก นั่นหมายความว่าถ้าเวลาที่เรามีปัญหาหรือหรือถ้าวันหนึ่งอะค่ะที่คุณอยู่ในสถานการณ์ที่คุณไม่ชอบอะค่ะแล้วคุณบอกกับตัวเองว่าฉันไม่มีทางเลือกฉันต้องทำแบบนี้แหละฉันยอมรับว่าฉันสามารถทำได้แค่นี้จริงๆนั่นคือทางเลือกทางหนึ่งของคุณนะคะที่คุณเลือกแล้วว่า คุณจะไม่ทำอะไรคุณจะยอมรับชะตากรรมในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นซึ่งหลายๆ ครั้งอะค่ะนี้มักจะได้ยินหลายๆ คนบ่นว่าไม่มีทางเลือกที่จะไม่มีทางเลือกเลยต้องทำงานนี้ไม่มีทางเลือกเลยต้องทำแบบนี้หรือหลายๆ ครั้งที่บอกว่าไม่มีทางเลือกเลยต้องไปแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วคำว่าไม่มีทางเลือกค่ะไม่มีอยู่จริงเพราะการที่เราไม่มีทางเลือกคือเราเลือกแล้วเลือกแล้วค่ะที่จะทำแบบนี้ การที่เราเลือกทำอย่างหนึ่งนั้นหมายถึงว่าอีกเส้นทางหนึ่งของเราอะค่ะ เราจะไม่มองมัน เพราะคุณเข้าใจว่าคุณไม่มีทางเลือกคุณจึงจะทำแบบนี้ในขณะที่อีกเส้นทางหนึ่งอะค่ะอาจจะเป็นเส้นทางที่อย่างที่นี้เคยบอกอในคลิปที่แล้วนะคะว่า การที่เรามีปัญหาค่ะ ธรรมชาติอ่ะจะไม่สร้างทางออกไว้แค่หนึ่งเดียว เขาจะสร้างทางออกไว้มากกว่าสองทางเสมอ อย่างน้อยที่สุดก็คือเป็นทางสำรองเหมือนที่นีเคยเล่าเรื่องปากกับจมูกให้ฟัง ดังนั้นค่ะ ในวันเวลาที่เราบอกตัวเองว่าฉันไม่มีทางเลือกที่จะทำนั่นหมายความว่าคุณเลือกที่จะมองทางออกคือการไม่มีทางเลือก ซึ่งจริงๆมันอาจจะมีทางหนึ่งแต่คุณไม่ได้มองและไม่ได้คิดจะทำมัน หรือบางครั้งอะค่ะมองก็จริงแต่ว่าไม่ได้คิดจะทำเพราะคิดว่าการที่เราออกไปแก้ไขตรงนั้นออกไปทำตรงนั้นนะคะมันจะมีผลกระทบต่อเรา หรือง่ายๆก็คือว่าเราไม่สามารถออกจาก comfort zone นั่นเอง comfort zone ก็คือโซนที่เราอยู่แล้วเรารู้สึกปลอดภัยโซนที่เราอยู่แล้วเรารู้สึกสบายใจแล้วเราไม่กล้าออกที่ไม่กล้าเดินออกอะค่ะที่จะไปไปสู่สภาพแวดล้อมแบบใหม่หรือไปทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำทำให้ เกิดสิ่งที่เกิด mindset กับตัวเองว่าเราไม่มีทางเลือก ให้ระวังคำนี้ไว้นะคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณตอบว่าคุณไม่มีทางเลือกนั่นหมายความว่าคุณไม่ได้คิดจะทำอะไร เพราะจริงๆแล้วต่อให้เลือกในปัจจุบันหรือทำในปัจจุบันมันก็คือทางเลือกอยู่ดี และถ้าเกิดในเรื่องเรื่องนึงที่เราบอกตัวเองว่าฉันไม่มีทางเลือกที่จะเป็นแบบนี้ค่ะถ้าพูดบ่อยๆเข้าทำบ่อยๆเข้าแล้วในที่สุดอะค่ะ ในเรื่องอื่นๆอะมันจะขยายไปในการตัดสินใจของคุณบางครั้งเรื่องเรื่องบางเรื่องเราสามารถตัดสินใจได้คุณจะไม่ตัดสินใจแล้วคุณจะบอกว่าฉันไม่มีทางเลือกซึ่งมันเป็นเหตุผลที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราเป็นเหยื่อค่ะเราไม่ผิดเพราะว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้เราเลือกเราเราไม่สามารถที่จะเลือกได้อะค่ะมันมีเหตุการณ์มีสถานการณ์บังคับมันทำให้ฉันไม่มีทางเลือกนั่นหมายถึงว่าเราเป็นเหยื่อและถูกกระทำแต่ถ้าเมื่อไหร่อะค่ะที่เรามีสติมากพอและตั้งสติได้ว่า ถ้าการที่เราลุกขึ้นมาเลือกอะไรสักอย่างอะค่ะแม้จะเป็นทางเลือกที่ที่คุณบอกว่า คุณไม่มีทางเลือก มันยังดีกว่าที่เราบอกตัวเองว่าฉันไม่มีทางเลือกที่จะทำอะค่ะอย่างน้อยที่สุดเส้นทางเนี้ยค่ะก็เป็นทางที่เราเลือกแล้วส่วนข้อที่สองค่ะที่พี่แป๋วบอกก็คือถ้าเมื่อไหร่อะค่ะที่คุณไม่ตัดสินใจนั่นหมายถึงว่าคุณกำลัง ขับรถแล้วปล่อยเกียร์ว่างกลางสี่แยกใหญ่ๆอะค่ะ ทำไมถึงบอกอย่างนั้นนะคะคุณเคยไหมว่าบางครั้งมีหลายๆเรื่องที่ให้เราตัดสินใจแล้วเราไม่ตัดสินใจการที่เรามีคนรักสองคน แล้วไม่รู้จะเลือกใครดีแล้วเราไม่ทำอะไร การที่เรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งแล้วเราจะเลือกลงทุนหรือ ลงทุนแบบไหนลงทุนแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองแล้วเราไม่ตัดสินใจ หรือการที่เราจะกินอะไรสักอย่างเรื่องง่ายๆเลยค่ะการฝึกในชีวิตประจำวันคือการที่คุณจะกินอะไรสักอย่างหรือไปเที่ยวที่ไหนสักอย่างแล้วเราตัดสินใจไม่ได้ว่าเราจะไปยังไปไหนดีหรือเลือกที่ไหนดี การตัดสินใจไม่เลือกอะค่ะ มันก็เหมือนกันที่เราขับรถแล้วเราอะค่ะ ไปปล่อยเกียร์ว่างไว้ที่กลางสี่แยก มันไม่สามารถเดินหน้าได้ และถ้าไม่มีถ้าคุณไม่เดินหน้าแล้วคุณปล่อยเกียร์ว่างไว้ มันจะมีคุณมันจะมีคนนะคะที่บีบแตรไล่หลังคุณอยู่ดี นั่นหมายถึงคนรอบข้างของคุณก็จะกดดันให้คุณเลือกอยู่ดีว่าคุณจะต้องไปหรือคุณจะต้องถอยกลับ แต่ถ้าถอยกลับคุณก็ไม่ได้ใส่เกียร์ถอยอีก มันเป็นเกียร์ว่างอะค่ะ มันก็จะยึกยึกยักยักมันไปไม่ได้ ดังนั้นการที่ยึกยึกยักยักนั่นแหละค่ะ คือการสูญเสียเวลา การสูญเสียเวลาที่เราจะมุ่งตรงไปข้างข้างหน้า หรือว่าการสูญเสียเวลาในการถอยหลังกลับมาเพื่อที่จะตั้งสติอะค่ะ เพราะคุณอยู่กึ่งกึ่งกลางกลางๆ มันทำให้คุณนะคะไม่สามารถที่จะไปไหนได้เลย และท้ายที่สุด การที่คุณไม่เลือกทำไม่ตัดสินใจคนอื่น จะเป็นคนตัดสินใจให้คุณเอง คำว่าคนอื่นอาจจะหมายถึงคนรอบตัวพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าญาติของเราอะค่ะ เขาจะตัดสินใจให้คุณเองว่าคุณจะต้องทำแบบนี้ คุณจะต้องไปแบบนี้ หรือพูดง่ายๆถ้าไปจอดกลางกลางไฟแดงอะค่ะ ถ้าคุณไม่ทำอะไรแล้วไปจอดอยู่อย่าง แล้วถ้าคุณไปจอดอยู่อย่างนั้นค่ะ เดี๋ยวก็คงมีรถลากมาลากออกไป และเขาก็คงไม่ลากไปในที่ที่มันดีค่ะ เขาคงลากไว้ข้างถนน นั่นก็เหมือนกันค่ะ ถ้าวันหนึ่งคุณไม่ตัดสินใจอะไรเลย ท้ายที่สุดจะมีคนบังคับให้คุณตัดสินใจในแบบที่เขาคิดว่ามันดีที่สุดที่คุณควรจะได้รับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดสำหรับที่คุณต้องการ ดังนั้นนะคะ การตัดสินใจจึงเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของคุณ คนหลายๆคนนะมักจะมีปัญหาเรื่องการตัดสินใจ ซึ่งจริงๆนี่ก็เป็นค่ะ นี่ตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้และตัดสินใจไม่ขาด ซึ่งบางครั้งการที่เราตัดสินใจไม่ขาดอะค่ะ ช่วงระยะเวลาที่เราคิดว่าเราจะไปต่อ หรือจะถอยหลังอะค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่สูญเสียเวลามาก เพราะว่าเราจะกังวลเราจะสับสน และการตัดสินใจในช่วงนั้นนะคะจะลำบาก ดังนั้นค่ะ การฝึกวิธีการตัดสินใจที่ดีที่สุดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ในเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน เช่น การเลือกกินอาหาร ว่าคุณจะกินอันไหนดีให้คุณตัดสินใจขาดไปเลย ไม่ต้องกินจะกินก๋วยเตี๋ยวหรือจะกินข้าว การจะไปเที่ยวหรือจะอยู่บ้านนี้ เอ๊ะอยากจะไปเที่ยวแต่ก็เหนื่อย เอ้าหรือจะอยู่บ้านดีก็เบื่ออย่างเงี้ยค่ะ คือตัดสินใจไปเลยว่าถ้าจะพักผ่อนนอนอยู่บ้านก็พักผ่อนอยู่บ้าน หรือจะไปเที่ยวก็เตรียมตัวไปเที่ยวเลย ก็คือตัดสินใจในเรื่องเล็กๆ ถ้าเมื่อไหร่อะค่ะที่เรื่องเล็กๆที่เราประกอบเป็นนิสัยของเราอะมันก็จะเหมือนกันกับอืมที่เขายกตัวอย่างเหมือนกันที่เราเอาเอาเส้นด้ายเล็กๆอะค่ะมาพันกัน ถ้าเส้นเดียวอะดึงมันขาด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราฟัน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 แล้วเป็นเส้นใหญ่ๆอะค่ะ มันจะกลายเป็นนิสัยของเรา เรื่องเล็กๆหลายๆเรื่องอะค่ะ ถ้ามารวมกันเข้าก็จะเป็นเรื่องเรื่องใหญ่ๆที่มันแข็งแรงและวันนั้นนะคะ ถ้าคุณเจอเรื่องใหญ่ๆในชีวิตจริงๆอะค่ะ คุณจะสามารถตัดสินใจได้อย่างดี เพราะว่าคุณมีพื้นฐานการตัดสินใจในเรื่องเล็กๆมาก่อน ส่วนเรื่องสุดท้ายนะคะ ซึ่งครูแป๋วอะค่ะ แนะนำมา อันจริงอันที่จริงอะค่ะ เรื่องนี้แต่ก่อนนี้ก็สับสนอยู่เหมือนกัน หลังจากที่ได้ฟังและใช้ชีวิตมาจริงๆ มันเหมือนที่ครูบอกเลยค่ะว่า เงินไม่ใช่ปัจจัยสำคัญของชีวิต เงินเป็นเพียงน้ำมันหล่อลื่นที่ทำให้เราสามารถไปไหนหรือทำอะไรได้ง่ายขึ้น แต่น้ำมันในเครื่องยนต์นะคะไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขได้ ความสุขของคุณคือตาของคุณ ความสุขของคุณคือใจของคุณ ในวันที่เราขับรถอะค่ะ สายตาของเราจะมองวิวข้างนอก หัวใจของคุณจะดื่มด่ำกับสิ่งที่อยู่รอบข้าง แต่ไม่ใช่เรื่อง แต่ไม่ใช่น้ำมันที่หล่อลื่นพาให้เราไป นั่นหมายถึงเงิน ถามว่าถ้าไม่มีเงินมันลำบากไหม จริงๆอะไม่มีเงินมันก็ลำบากค่ะ แต่คนคุณเคยเห็นคนที่เขาไม่ได้รวยมากมาย แต่ชีวิตเขาครอบครัวของเขาอบอุ่นไหมคะ หรือคุณคุณคุณเคยเห็นคนที่เขารวยมากๆ แต่เขามีปัญหาเรื่องการแย่งมรดก มีปัญหาเรื่องพี่น้องฆ่ากันตาย ด้วยเรื่องเงินไหมคะ ทุกอย่างมันมีเหรียญสองด้านเสมอ แต่ถ้าคิดในในด้านของการที่เรามีความสุขอะค่ะ เรื่องเงินไม่ได้มีผลไม่ได้มีปัจจัยเกี่ยวกับความสุขนั้นเลย ต่อให้คุณไม่มีเงินสักบาท ตอนนี้ร่างกายคุณแข็งแรง คุณจะมีความสุขมากกว่าคนที่มีเงินเป็นล้าน แต่ว่านอนติดเตียงอยู่ที่โรงพยาบาล เงินเป็นเหมือนปัจจัยสำคัญที่จะใช้จ่ายที่จะใช้ในการการหล่อลื่นชีวิตของเรา แต่แท้ที่จริงแล้วความสุขของเราอะค่ะ คือการที่เราอะมีชีวิตที่มีสติอยู่กับตัวเอง มีชีวิตที่มีความสุขในสิ่งที่คุณทำอะค่ะ มันความสุขอะมันเป็นเรื่องที่ง่ายๆ นี่ขอย้อนกลับไปข้อที่สองว่านิสัยอันไหนที่เราฝึกเล็กๆเล็กๆเหมือนการตัดสินใจ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจอเรื่องใหญ่เราจะตัดสินใจได้ง่าย ความสุขก็เหมือนกันค่ะ ความสุขอะให้มีความสุขในเรื่องเล็กๆ แค่ได้ดื่มน้ำเย็นๆในวันที่เราหิวกระหาย แค่ได้กินข้าวจานหนึ่งในวันที่เรารู้สึกหิว หรือว่าแค่ได้นอนหลับพักผ่อนในวันที่เรารู้สึกเหนื่อย แค่นี้เองค่ะ ชีวิตของเราไม่ได้มีอะไรมาก แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณไม่สามารถมีความสุขในเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ต่อให้คุณมีเงินเป็นล้าน ถ้าวันนั้นคุณนอนไม่หลับ คุณไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ หรือว่าถ้าวันหนึ่งคุณมีเงินเป็นล้าน แต่ว่าคุณไม่สบาย คุณเจ็บคอ คุณกินข้าวไม่ได้ ผลไม้อาหารที่วางอยู่เต็มโต๊ะอะค่ะ ไม่สามารถทำให้คุณรู้สึกอร่อยได้ นั่นก็แสดงว่าเงินก็ไม่ได้มีผลกับกับตัวของคุณ นอกจากสภาพร่างกายของคุณและสภาพจิตใจของคุณ นี่เคยไปฟังพิมรี่พายอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งน้องเคยพูดถึงเรื่อง ตอนที่น้องรวยใหม่ๆอะค่ะ ที่บอกว่ามีเงินมากๆ เนื่องจากว่าไม่เคยรวยเลย แล้วก็เอาเงินล้านนั้นไปกราบพ่อเสร็จปุ๊บ พ่อบอกว่าให้เอาใช้เพื่อตัวเองอะค่ะ แล้วพิมรี่พายอะค่ะ เอาเงินจำนวนนั้นอะไปใช้จ่ายกินอาหารด้วยตัวของเขาเองอะคนเดียวอะมื้อนึงเป็น สามสี่ หมื่น ก็คืออยากกินอะไรสั่ง อยากกินอะไรสั่ง สั่งมาเต็มโต๊ะเลยค่ะ แล้วก็กินผลสรุปว่าท้ายที่สุดคือกินได้แค่ข้าวจานหนึ่งเท่าที่กระเพาะเรารับได้อะค่ะ นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พิมรี่พายอะค่ะ ออกมาที่จะมาช่วยเหลือคนอื่น เพราะรู้ว่าท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าเราจะมีเยอะสักแค่ไหน ท้ายที่สุดร่างกายเราจะรับได้แค่ กระเพาะที่เราอิ่ม หรือแม้แต่ถ้ามีเงินเยอะๆไปถามลูกว่าจะเอาของเล่นอะไรที่มันแพงๆไหมแม่จะจะซื้อให้ทุกอย่าง ลูกบอกเอาของเล่นในเซเว่น นั่นหมายความว่าบางสิ่งบางอย่างที่เรามองว่ามันสำคัญที่เราจะต้องตะกายให้มันถึงฉันจะต้องมีบ้านหลังใหญ่ๆ ฉันจะต้องมีรถ มีรถคันโตๆไว้ขับ มีของยี่ห้อดีๆไว้ในบ้าน หรือว่ามีอะไรที่แบบเป็นเครื่องอำนวยความสะดวก ถ้าวันนี้ค่ะ คุณมีแค่บ้านหลังเล็กๆกับรถคันหนึ่งที่สามารถพาคุณไปไหนมาไหนได้โดยที่คุณไม่เปียกฝน นี่คิดว่านั่นน่ะก็คือความสุขที่คนคนหนึ่งอะค่ะ พึงมีและพึงสร้างให้กับตัวเองได้โดยที่เราไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นได้เลย อันนี้เป็นหลักคิดนะคะที่ครูแป๋วอะค่ะ สอนและนี่อะค่ะก็จำ จำโดยเฉพาะข้อสุดท้ายอันนี้จำมาจากครูแป๋วเลย ในวันที่กินข้าวกับต้มไข่อะค่ะ ต่อให้มีเงินเป็นหลักล้านแล้วกินข้าวกับต้มไข่อร่อยมีเงินเป็นล้านหนึ่งยังต้องไปซื้อไข่มาต้มกินเลยค่ะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วชีวิตที่มีความสุขที่สุดก็คือการที่เรามีชีวิตอยู่ง่ายกินง่ายแค่นั้นเอง นี่หวังว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้ใครหลายๆคนนะคะที่มีชีวิตอะค่ะที่วันนี้ที่คุณมองว่ามันไม่พร้อม แต่จริงๆแล้วคุณมีพร้อมและมีมากกว่าหลายๆคน และจริงๆแล้วชีวิตของคุณนะมีความสุขดีอยู่แล้ว เพียงแต่คุณไม่มองหันกลับมามองตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งคุณจะรู้ค่ะว่าชีวิตของคุณมันมีความสุขมากน้อยสักแค่ไหน ในวันที่คุณนะคะยังมีร่างกายครบ ในวันที่คุณยิ้มได้ และในวันที่คุณนะคะสามารถใช้จ่ายได้ตามที่คุณต้องการ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้ามีมีเรื่องราวดีๆ เดี๋ยวนี้นำมาเล่าให้ฟัง และนี้ฝากชิตาเพจด้วยนะคะ อย่างน้อยเรื่องราวเนี้ยค่ะ ไปเป็นฉุก ไปเป็นแรงบันดาลใจฉุกให้ใครสักคนนะคะ มีความสุขในการใช้ชีวิต นี่จะขอบคุณมากเลย แล้วเราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย